เอาต่อ ถึงใช้ละบัดนี้นั่น <laughs> เจ้าจะให้อะไรพ่อไงตีเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าคำถามจะพึ่งมาอันคุณแม่ติ๊กเอาคำถามมาไปก่อนผม ผมเติมเหรียญให้พี่น้องก่อนเออถูกต้อง ขอขอเหรียญนิ้วเลยนะครับเหรียญดีดนิ้วสั่งครับไม่ไม่แพงไม่แพงมากครับ โอเคไปที เติมทีละห้าบาทนะครับ ทีละห้าบาทดู เคชำระเงินสำเร็จนะครับ เรามาดูกันนะครับก่อนขึ้นกับหลังขึ้นตอนก่อนขึ้นนี่ ผู้จัดหมดเหรียญแล้วนะเออ